ร้อยตำรวจเอกสมชายมักโชร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์เก๋งชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณถนนสายสงขลานาทวีบ้านแหลมเทียนหมู่ที่หนึ่งตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมชุดกู้ภัยเขารูปช้างในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อ ฮอนด้า ซีวิค สีดำหมายเลขทะเบียน สองกไก่จจาน เก้าแปดหนึ่งห้า กรุงเทพมหานครจอดอยู่กลางถนนสภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหายยับเยินกระจกด้านหน้าแตกบุบลงไปและด้านหน้ามีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่รเรือ เก้าสี่ศูนย์สี่ สงขลาโดนชนติดอยู่ทางด้านหน้ารถและบนหลังคารถเก๋งพบศพเด็กหญิงทิพพามณีอุปมลอายุ สิบห้า ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนหลังคารถส่วนน้องชายนั่งซ้อนท้ายมาด้วยคือเด็กชายทรงพลอุปมลอายุ สิบสาม ปีทางชุดกู้ภัยเขารูปช้างรีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจและสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงก็ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ในช่วงเกิดอุบัติเหตุเพียงแต่หลังเกิดเหตุแล้วก็ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์และมีผู้เสียชีวิตเท่านั้นส่วนรายละเอียดไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิดจากพื้นที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุเพื่อจะได้หาสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป